สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในการดำนาของชาวบ้าน วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ ลงไปเรื่อยๆ จนถึงนาของน้านะครับ วันนี้จะไปดำนาของน้าด้วย ช่วงนี้น้ำมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ก็ทำนากันได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ บางคนก็เริ่มปลูก บางคนก็ยังไม่ได้ปลูก บางที่ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่ของคนนี้ก็ปลูกได้สักไม่กี่วันนะครับ เริ่มเขียวละ เราสังเกตได้นะครับก็คือบางล็อกนี่เขียวขจีบางล็อกเขียวอ่อน ถ้าเขียวอ่อนนี่ก็คือเพิ่งปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเขียวขจีนี่ก็คือปลูกได้หลายวันละ แล้วก็บางที่ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เนื่องจากน้ำไม่ค่อยมีนะครับ ปีนี้ฝนก็ไม่ค่อยตก ชาวนาก็ต้องทำงานทำนากันทีละนิดทีละนิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนาของคนต่อไปต่อเลยนะครับ ครับ ส่วนนาโน่นนะครับ ตอนนี้กำลังไถนาอยู่นะครับ ของคนนี้ก็ไถเหมือนกันนะครับ นาของชาวบ้านจะลงไปตามถนนเดี๋ยวเราจะไปดูนาต่อไปกันเลยนะครับ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าข้าว แล้วนี่ก็เพิ่งปลูกใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นนาของชาวบ้านหมดเลยนะครับ ครับและนี่นี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เขาก็ตรงนี้ก่อนหน้านี้จะหว่านกล้าข้าวนะครับ พอหว่านกล้าข้าว ก็ช่วงที่ดำนาก็ไม่สามารถดำนาได้นะครับ พอดำนาที่อื่นหมด แล้วก็จะมาปลูกกล้าข้าวต่อ ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ มีหลายเจ้าก็จะเป็นของชาวบ้านที่นี่หมดเลยนะครับ นี่กระท่อมแต่ละหลังแต่ละหลัง นี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ถ่ายแล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีน้ำ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำนาได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำ เนื่องจากก็คือนาของชาวบ้านนะครับ มันจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แม่น้ำก็จะเล็ก แล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยตกปีนี้ ก็คือน้ำก็จะค่อยๆทยอยลงมาทีละนิดทีละนิด แล้วก็ชาวบ้านก็ก็คือสมมุติแม่น้ำไหลลงมานะครับ ชาวบ้านก็จะแบ่งไป บ้านละนิดบ้านละหน่อย พอแบ่งไปแบ่งไปเนาะ มันก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็จะหมดไปในที่สุดนะครับ ในส่วนฝั่งนี้ก็มี นานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดำนาบ้านของน้านะครับ นน นี่ข้าวที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปชมบรรยากาศ โดยรวม ของชาวบ้านนะครับ ในการทำนาให้ดูวิวสวยๆ วิวที่รื่นหูรื่นตาไปก่อนนะครับ ดูธรรมชาติ ส่วน บน ดอยสันดอยนะครับ ถนนก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ ถนน บริเวณ สันเขา เป็นสวนของชาวบ้านนะครับ ก็จะปลูก ถั่วดิน ปลูกข้าวโพด ปลูกอะไรต่างๆนะครับ นี่ วันนี้แดดก็ไม่ออก ฝนก็ไม่ตก บรรยากาศกำลังดีนะครับ แดดออกอ่อนๆ มีเมฆคลุมอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ไว้สำหรับ หน้าเกี่ยวข้าวแล้วตีข้าว ถ้าเราเอา รถมาจอดตรงนี้ เวลาเราขนข้าวมันก็จะใกล้ขึ้นหน่อย แต่ว่าถ้าเราเอารถไปจอดด้านบนมันก็จะไกลนะครับ มันก็จะขนไม่ไหว และนี่ก็เป็นบ่อน้ำของน้านะครับ ใช้น้ำ จากบ่อ สูบมาเพื่อปล่อยน้ำลงนานะครับ จะได้ดำนาได้นะครับ นี่ ครับด้านล่างนี้ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยมีน้ำละ บรรยากาศแต่ว่าก็จะเป็นของชาวบ้านอยู่นะครับ บรรยากาศโดยรวมของวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นคลิปทำนองไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะพาทัวร์บรรยากาศของหมู่บ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่ หน้าบ้านลงมาถึง นาของนา แล้วก็นี่ก็จะเป็นนาของชาวบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอาไว้ ค่อยให้เขาดำนาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยพาไป วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ